บทสรุปหนังสือ The Big Leap เขียนโดย เกเฮนดริก สวัสดีผู้ฟังทุกท่าน คุณเคยมีประสบการณ์แบบนี้ไหม ทุกอย่างในชีวิตกำลังไปได้ดี แต่จู่ๆก็มีเรื่องบางอย่างทำให้สะดุด คุณเข้าใกล้ความสำเร็จ แต่กลับรู้สึกไม่มั่นใจ หรือคุณรู้ว่าตัวเองมีศักยภาพมากกว่านี้ แต่เหมือนบางอย่างดึงไว้ หากคุณเคยรู้สึกแบบนี้หนังสือเล่มนี้จะช่วยให้คุณเข้าใจว่า บางครั้งศัตรูที่แท้จริงของชีวิตเราไม่ใช่ปัญหาภายนอก แต่คือข้อจำกัดที่เราสร้างขึ้นในใจโดยไม่รู้ตัว ผู้เขียนเรียกสิ่งนี้ว่า ขีดจำกัดบนของความสุขและความสำเร็จ แก่นของหนังสือ คนเรามีจุดเพดานที่มองไม่เห็น เมื่อเราเริ่มมีความสุขหรือประสบความสำเร็จเกินระดับที่เคยชิน จิตใต้สำนึกจะรู้สึกไม่คุ้นและพยายามดึงเรากลับไปยังระดับเดิม นี่คือเหตุผลว่าทำไมคนที่กำลังรุ่ง อาจเผลอทำเรื่องผิดพลาดเล็กๆน้อยๆ โดยไม่ตั้งใจ หรือรู้สึกผิดที่ชีวิตดูดีเกินไปทั้งที่ควรจะรู้สึกยินดี สี่รากเหง้าของขีดจำกัดที่มักซ่อนอยู่ หนึ่ง เชื่อว่าตัวเองไม่คู่ควรกับความสำเร็จหรือความรัก บางคนเติบโตมากับความรู้สึกว่าต้องพยายามให้ถึง ก่อนจะสมควรได้รับสิ่งดีๆ จึงไม่กล้ารับความสำเร็จโดยไม่มีเงื่อนไข สอง กลัวว่าจะทำให้คนอื่นรู้สึกด้อยกว่า ความรู้สึกผิดแบบไม่รู้ตัว ที่กลัวว่าถ้าเราก้าวหน้าไป จะทำให้คนรอบตัวรู้สึกไม่ดี จึงเผลอยับยั้งตัวเองไว้ไม่ให้ไปไกลเกิน สาม กลัวการรับผิดชอบในระดับใหม่ของชีวิต ยิ่งสูงยิ่งมีความรับผิดชอบมากขึ้น จิตใต้สำนึกจึงบอกให้อยู่กับที่ไว้ดีกว่า ปลอดภัยกว่า สี่ เชื่อว่าถ้าเรามีความสุขมากเกินไป เดี๋ยวจะต้องมีเรื่องแย่ตามมา เรียกว่าความเชื่อเชิงลบที่ฝังลึกว่าชีวิตต้องมีสมดุลแบบแปลกๆ ถ้าดีไปแล้ว อีกเดี๋ยวจะต้องมีอะไรแย่ๆเกิดขึ้นแน่ๆ ทางออก ก้าวข้ามขีดจำกัดและเข้าสู่โซนแห่งอัจฉริยะ ผู้เขียนแบ่งชีวิตการทำงานออกเป็นสี่โซน หนึ่ง โซนที่คุณไร้ความสามารถ คุณทำได้ไม่ดีและไม่ชอบเลย สอง โซนที่คุณพอทำได้ คุณทำได้ แต่ไม่รู้สึกดี สาม โซนที่คุณเก่ง คุณทำได้ดี มีคนยอมรับ แต่ไม่ใช่สิ่งที่คุณรักจริง สี่ โซนแห่งอัจฉริยะ คุณทั้งเก่ง ทั้งรัก ทั้งหลงไหลและรู้สึกเติมเต็ม คนส่วนใหญ่ติดอยู่ที่โซนที่สามเพราะมันปลอดภัย แต่ถ้าคุณกล้ากระโดดไปยังโซนที่สี่ ชีวิตจะเปลี่ยนจากแค่ดี ไปสู่ยอดเยี่ยม แนวทางฝึกฝนที่ผู้เขียนแนะนำ สังเกตตัวเองทุกครั้งที่รู้สึกไม่มั่นใจ เหนื่อย หรือคิดว่าตัวเองกำลังถอยหลัง ลองถามว่า นี่ใช่ขีดจำกัดบนของความสุขและความสำเร็จไหม ฝึกยอมรับความสุข ความสำเร็จและความรัก โดยไม่รู้สึกผิด เขียนคำถามสำคัญ เช่น วันนี้ฉันได้ใช้ความสามารถระดับอัจฉริยะของตัวเองหรือยัง ถ้าไม่มีอะไรขัดขวาง ฉันอยากใช้ชีวิตแบบไหน บทสรุป หนังสือเล่มนี้ไม่ได้สอนให้คุณวิ่งไล่หาความสำเร็จ แต่มันสอนให้คุณหยุดฉุดรั้งตัวเอง จากความสำเร็จที่คุณคู่ควรอยู่แล้ว เมื่อคุณเข้าใจว่า ความกลัวความลังเล หรือแม้แต่ความผิดพลาดบางอย่าง อาจเป็นเพียงปฏิกิริยาต่อต้านความดีงาม ที่มากกว่าที่คุณเคยรู้จัก คุณจะเริ่มรู้ว่า การมีความสุขและประสบความสำเร็จไม่ใช่เรื่องต้องรู้สึกผิด แต่เป็นสิ่งที่คุณมีสิทธิ์เต็มที่ และการกระโดดครั้งใหญ่ที่สุดในชีวิต อาจไม่ใช่การเอาชนะอุปสรรคข้างนอก แต่คือการก้าวข้ามเพดานที่คุณสร้างไว้เองข้างใน นี่คือบทสรุปของหนังสือ The Big Leap เขียนโดย เกเฮนดริก ขอบคุณที่รับฟัง